เจอครั้งสุดท้าย ตอนที่ดูรูปถ่ายและเมื่อหลับตาครั้งใด ยัง
โอ้โห
เห็นเธอ
นี่คือคุณภาพลำโพงนะคะ ตัวละ 2,490 บาทค่ะ มันคือ Tribit MaxSound Plus นะคะ Gen 2 นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยอุ้มพกพาไปด้วยเนี่ยในหลาย ๆ ที่เลยล่าสุดเนี่ยเอาไปพูลวิลล่ามานะคะ เพราะว่านอกจากจะเสียงดีเบสแน่นนุ่มลึกแล้ว ตัวนี้เนี่ยยังสามารถกันน้ำเนี่ยได้สบาย ๆ อีกด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวอุ้มพาไปดูกันเลย บอกตามตรงนะคะ ทุกครั้งที่มาจับเนี่ยลำโพงตัวใหม่ๆของทาง Tribit ก็จะคิดว่าราคา 2,000 กว่าๆเนี่ยยังไปกว่านี้ได้อีกเหรอ แล้วตัวนี้นะคะเสียงดีมากๆจริง แต่ว่าก่อนจะไปฟังเสียงกันนะคะอุ้มขอพาดูด้านบนนิดนึงละกัน ตัวนี้นะคะจะมาควบคุมง่ายๆทั้งหมดเลยนะ ก็คือปุ่ม on off ค่ะบลูทูธตัวนี้จะเชื่อมต่อเป็นบลูทูธ 5.0 นะคะ อันนี้เป็น play pause นะ แล้วก็ เลื่อนเพลงไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับหลังนะคะ อันนี้ลดเสียงนะ เพิ่มเสียงค่ะ และตรงนี้นี่คือ EQ Mode โคตรเจ๋งเลยทุกคน เพราะว่าคุณสามารถจะปรับได้ 3 แบบนะคะ เดี๋ยวอุ้มกด play ให้ฟังก่อน อันแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ normal mode นะ ก็คือไฟมันจะดับอยู่ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวอุ้มจะลองกดนะคะปุ๊บ พอกดปุ๊บนะคะ ไฟสีขาวติด อันนี้จะเป็น X Bass Mode นะคะ แล้วเบสเดี๋ยวมันจะแบบมีการดันเบสขึ้นมา เสียงเนี่ยอลังการขึ้นอีกนะคะ สุดยอดมากนะ แล้วก็ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยจะเข้าสู่ Audio Book Mode นะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับการฟังพวกแบบ podcast อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยชอบเบสหนักๆเนี่ย X Bass Mode เนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอกด pause ไว้ก่อนละกันทีนี้มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีเขียนว่า MaxSound Plus นะคะ ชื่อรุ่นของมันนั่นเอง ตัวนี้ Gen 2 เนาะ แล้วก็จะมีค่ะ อันนี้สามารถที่จะใส่นะคะ เสียบสาย AUX นะคะได้ แล้วก็จะมีสามารถเสียบชาร์จนะคะ เป็น USB Type C ตรงนี้นะ จุกนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยกันน้ำได้นั่นเองค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีสายคล้องนะคะ สามารถเอาเชือกอะไรพวกนี้มาคล้องได้ค่ะ มาดูด้านหน้านิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Tribit นะคะ แปะอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับดอกลำโพง 24 วัตต์นะคะ แล้วก็ driver เนี่ย 45 มิลนะ 2 ตัว มี Passive Radiator นะคะ มาให้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอีกด้วยค่ะ แล้วก็รองรับนะเรื่องของการกันน้ำ IPX7 นะคะ คุณสามารถฟังเนี่ยริมน้ำนะ จริงๆ อุ้มเอาไปจุ่มน้ำมาด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเอาขึ้นมาสะบัดๆแล้วก็ใช้งานต่อได้นะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยจะมากับขนาด 2,200 มิลลิแอมนะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะจะอยู่ที่ 595 กรัม ถือมือเดียวสบายๆนะคะ ไม่ต้องพยายามนะ ทีนี้ถ้าคุณเนี่ยจะใช้ 2 ตัวนะคะ คุณก็เอามาใช้คู่กันแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปสู่ Stereo Mode นะคะว่าเป็นยังไง แล้วก็ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยก็จะใช้ได้นานประมาณ 20 ชั่วโมงนะคะสำหรับการเปิดความดังที่ 40-50% ซึ่งเพียงพอ หลายคนจะแบบเฮ้ยมันเพียงพอหรือเปล่าคำตอบอุ้มคือเพียงพอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอุ้มอยากจะพาไปฟังเพลงหลาย ๆ แนวนะ เพลงนี้เพลงหน่อยละกันว่าสไตล์นะคะของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
I bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get 'em, Get 'em straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow.
สิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน After life you and I is more than like L time to O time now yeah yeah
และเหมือนที่บอกไปนะคะว่าความโหดของเจ้าตัวนี้คือเรื่องของคุณภาพเสียงนั่นเองค่ะ เมื่อกี้ลองฟังหลายแนวเพลงเลยเนาะ มีทั้ง T-pop K-pop นะคะ Hip Hop นะ หรือว่าจะเป็นเพลงแบบบัลลาดอะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็สามารถที่จะฟังได้หมดทุกแนวเลยค่ะ เป็นเพราะอะไรมันให้ย่านเสียงนะคะ ที่ครบถ้วนนะ จะเป็นเสียงโทนสูงนะคะ กลางหรือว่าต่ำเองก็ตามนะ ก็แสดงออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่กลบกันด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เสียงเบสเนี่ยคงที่มากๆนะ เอาง่ายๆเลย บางลำโพงแพงๆนะคะ เวลาที่เราเปิดเสียงดังๆนะ เสียงเนี่ยมันจะเกิดการ distortion ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัว Tribit ตัวนี้ไม่เป็นนะ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดนะคะ เบาๆเองก็ตาม มันก็ยังสามารถแสดงนะคะ เสียงออกมาได้ทุกย่านเสียงนะ หรือว่านะคะ ถ้าเราเปิดดังเองค่ะ เสียงก็ยังอยู่ครบนะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ๊ยแหลมหรือว่าดังจนเกินไปนะ หลายๆตัวนะคะ ต้องเปิดดังเท่านั้นเสียงเบสเนี่ยมันถึงจะออกมาเดี๋ยวอุ้มลอง test ให้ดูละกันว่ามันเป็นยังไงค่ะ อุ้มเริ่มอย่างนี้เลยละกัน
To sea, and the name of the ship was the Billy O' Tea.
อันนี้ กลางๆเนาะ
The winds blew hard, her bow dipped down below, my bully boys blow.
เดี๋ยวอุ้มจะลอง เร่งให้ดังขึ้น โอเค ยิ่งดังเราจะรู้สึก
Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
ตึบตึบตึบนะคะนี่คือเรื่อง ของเสียงเบสเนาะทีนี้อุ้ม จะหรี่เสียงลง
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
อันนี้คือเบานะ
She'd not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore.
แต่คุณยังได้ยินเสียงเบส ชัดเจนมาก
The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow.
คือถ้าเราแบบหลับตานะ คะ ก็ยัง แบบรู้สึกตึก ตึก ตึกตึกอยู่ยิ้วเลย
Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea.
แล้วมันเป็นเบสที่กลมกล่อมมาก ทุกคนอยากให้ มาฟังเองเลยอะ โอเค อันนี้นะคะเป็น Stereo Mode ค่ะ เหมาะสำหรับเอามาดูพวกหนังมากๆนะ เพราะว่าเสียงเนี่ยมันจะออกจากทั้งสองข้างนะคะ ข้างหนึ่งเนี่ยเป็น left นะ ข้างหนึ่งเป็น right นั่นเองค่ะ วิธีทำอย่างง่ายๆเลยนะ คุณกดนะคะที่ตรงบลูทูธตรงนี้นะ ข้างหนึ่งเนี่ยกด1ครั้ง พอกด1ครั้งเสร็จปุ๊บนะคะ ที่อีกข้างหนึ่งเนี่ยให้กดค้างเอาไว้นะคะ จนมันพูดว่า Stereo Mode นะ อันนี้ก็คือสำหรับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ใช่นะคะ เรื่องของแค่การดูหนังเท่านั้นนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพอเสียงมันแยกออกจากกันนะคะ ซ้ายขวาแบบนี้ทำให้คุณนะคะ ฟังเพลงเนี่ยได้สนุกแล้วก็ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้เนี่ยเลิศมากๆนะคะ
รอให้เธอเข้ามาใน target รักไม่รักเลยนะ there's no game. Show you who's the dog, killer. จะไม่ค่อยได้เจอเอาละนะนะนะ
สุดยอดมากทุกคน แล้วนี่ไม่ได้เปิดดังเลยนะคะ ทั้งสองตัวนี้ไม่ได้เปิดไปถึง max อะไรเท่านั้น 50 50 แค่นี้ก็เสียงอลังการขนาดนี้แหละ สรุปแล้วนะคะตัว Tribit MaxSound Plus Gen 2 ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังหาลำโพงนะคะ ที่กันน้ำด้วยเสียงดีด้วยเบสแน่นๆนะคะ แล้วก็ให้เสียงที่คงที่นะ ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 2,490 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่อุ้มขอแนะนำนะคือเสียงตัวเดียวเนี่ยก็ดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าคุณนะคะซื้อ 2 ตัวมาใช้คู่กันแบบนี้นะคะ เสียงเนี่ยจะอลังการขึ้นกว่าเดิมหลายล้านเท่าเลย เพราะฉะนั้นวันนี้อุ้มขอแนะนำไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ